ยินดีต้อนรับสู่มหาเทพทำนายเพจแห่งเชิงสร้างสรรค์ขอบคุณมากสำหรับการติดตามและขอบคุณจริงๆสำหรับคำถามคอมเมนต์ที่ถามเข้ามาเพจนี้บอกแล้วยืนยันมาตลอด ยี่สิบ ปีนะครับว่าเป็นเพจแห่งเชิงสร้างสรรค์สร้างพลังบวกให้กำลังใจซึ่งกันและกันโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้นสำหรับวันนี้สืบเนื่องจาก TikTok ชื่อเพจมหาเทพทำนายสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ชมนะครับรบกวนเข้าไปชมที่เพจล่าที่คลิปล่าสุดเลยนะครับของมหาเทพทำนายใน TikTok พอจะได้จะเข้าใจในเรื่องของการเสี่ยงเซียมซีแบบไทยๆสืบเนื่องจากการสวดเป็นสวดตายซึ่งการสวดตายตายก็คือตายจากสิ่งไม่ดีไม่งามทั้งปวงตายจากโรคภัยไข้เจ็บตายจากสิ่งอัปมงคลทั้งหลายตายจากการกระทำที่ไม่ดีตายจากคำพูดที่ไม่ดีตายจากความคิดที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีเหล่านี้ล้วนเป็นอสุภะสิ่งที่ไม่ดีเหล่านี้มันไม่น่าแตะต้องไม่น่าสัมผัสไม่น่าชวนดมไม่น่าชวนมองซึ่งเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจก็จะได้สวดได้รับการสวดตายออกไปให้หมดแล้วและกลับมาเป็นสวดเป็นสวดเป็นก็คือเป็นคนใหม่เป็นคนมีโชคมีลาภเป็นคนที่อายุมั่นขวัญยืนเป็นคนที่มั่งมีสีสุขเป็นคนที่อยู่เย็นเป็นสุขเป็นคนที่มีลาภยศสรรเสริญทำอะไรก็ประสบความสำเร็จแล้วก็จะได้ ข้าว ข้าวเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์และเป็นข้าวใหม่ด้วย เป็นข้าวใหม่ด้วยนะครับอันนี้และมีไม้มงคลอยู่เก้าไม้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าให้ท่านเลือกนะครับหนึ่งไม้ในการเสี่ยงทายเหมือนเสี่ยงเซียมซีของจีนนั่นแหละครับแต่อันนี้คือเพียงก็ให้เราเลือกตามนี้เลยมีแค่เก้ารวมทั้งหนึ่งคำถามด้วยนะครับที่จะถามอาจารย์เพื่อประกอบกันกับไม้มงคลแล้วก็กับไพ่พยากรณ์นี้มีหลายๆท่านเลยถามไปว่าทำไมมีแต่ไม้มงคลทำไมไม่มีไม้แบบเสี่ยงทายในการถามที่ไม่ดีบ้างมีอยู่สองคำตอบครับหนึ่งเพจนี้บอกแล้วว่าเป็นเพจ positive เป็นเพจที่ให้กำลังใจสร้างพลังบวกดึงพลังบวกเข้ามาในตัวทั้งหมดเลยและก็สองเมื่อเราเกิดใหม่เป็นคนเป็นแล้ว เป็นคนใหม่แล้วจากบุญกุศลที่เราได้กระทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น มาเป็นพลวะปัจจัย ในการหนุนนำเราเป็นคนใหม่เป็นคนมีโชคมีลาภมีอายุสั้นขวัญยืนตามที่บอกไปแล้วเพราะฉะนั้นเหตุใดเราจะต้องมีสิ่งที่ไม่ดีเล่าแต่ถ้าเกิดว่าถามไม้มงคลคือมงคลอยู่แล้วแต่ถ้าถามด้วยไพ่อีกมาประกอบกันถ้าเกิดว่าเป็นเป็นไพ่ที่ไม่ดี สิ่งที่ไม่ดีจะต้องหาทางแก้ไขให้ด้วยไม่ใช่บอกว่าไม่ดีแค่นั้นจบ เพราะว่าถ้าไม่ดีเราจะต้องหาทางแก้ไขเพื่อจะเราจะเราจะได้หลุดจากสิ่งที่ไม่ดีเหล่านั้นแต่ถ้าดีก็คือก็โอเคกันไป ไม้มงคลเสียบกับความอุดมสมบูรณ์โอ้โหนี่สุดยอดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ตอนนี้อาจารย์ก็ ไปสวดมนต์แล้วเรียบร้อยแล้วก็ เลือกไว้ในใจแล้วว่าจะเป็นไม้หมายเลขใดรวมทั้งคำถามด้วย ยกตัวอย่างนะครับ ไม่ตัวอย่างละอาจารย์ก็จะถามจริงๆเลย ขอเลือก หมายเลขหก และคำถามมีอยู่ว่า ในอนาคตอันใกล้ ย้ำว่าอันใกล้นะครับ จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราตั้งจิตตั้งใจจะทำหรือเปล่า งานนี้จะประสบความสำเร็จหรือเปล่าสำเร็จมากน้อยแค่ไหนสำเร็จยังไง สำเร็จแบบไหน ขอท่านจงทำนายมาด้วย โอมสิโรเมพุทธเทวันจะเมธานังพเนศระภุมะเทวตามหาทิโยปารมิตาปูชิตวาปการวันตาปการาเคหวัตถุมิเขเตพิธีปูชาอาคัจฉายหิสัพพสะเทวมนุษสานังอัญชริยะจะนมัสสิวารายะคือไพ่ใบนี้นะครับ ตั้งไว้ก่อน หมายเลขหกที่เลือกคือไม้ สำหรับที่เลือกเหมือนกันนะครับ คือ กันเกลา กันเกลาหมายถึงอะไรเอ่ย ป้องกันภัยอันตรายทั้งปวงคำว่าป้องกันภัยอันตรายทั้งปวงแสดงว่าจะมีภัยอันตรายแน่ๆเพราะฉะนั้นการทำงานก็จะต้องมีอุปสรรคหรือยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าทำงานหนักๆระวังจะเกิดอุบัติเหตุเตือนไว้ว่า จะเกิดอุบัติเหตุแต่พอดีพอดีเนาะ ท่านได้มาคือมาป้องกันด้วยนี่ไง จะเกิดการ เหตุผลที่ของการเกิดอุบัติเหตุก็เพราะว่าความใจร้อนความมุทะลุความรีบร้อนของเราโดยขาดสตินั่นเองนะฮะแต่ ข้อดีของกันเกลากับไพ่ที่ถามนี้นั่นก็คือ เราเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีอาจจะดีเกินไปหรือประมาทเกินไปหรือเปล่า เพราะฉะนั้นตั้งอยู่ในความไม่ประมาทและจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนหรืออาจจะมีการต่อสู้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าการต่อสู้กับคู่แข่งโดยเฉพาะคู่แข่งทางธุรกิจหรือคู่แข่งที่ลักษณะในการทำงานเหมือนกัน เรานิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวหรือตั้งจิตให้มั่นตั้งสติให้ดีคิดให้ที่ให้ท่วนที แล้วสิ่งนั้นก็จะประสบความสำเร็จ เช่นเดียวกันแต่ ท้ายที่สุดแล้วที่ท่านเลือกกันเก่าแล้วนี้ก็คือ ป้องกันภัยอันตรายทั้งปวงจากสติสัมปชัญญะ ความระลึกได้ความรู้สึกตัวของท่านและจิตอันเป็นสมาธิแล้วก็ก่อให้เกิดปัญญาและสิ่งนั้นก็จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่เลือกอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้าแล้วก็รวมทั้งถามคำถามมาได้หนึ่งคำถามเขียนคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เพจมหาเทพทำนายของทุกท่านจงโชคดีมีชัยปลอดภัยมีลาภทุกทุกท่าน